เน็ตสัญญาณ นี้ พามาดูงาน แคทครับ งานขุด สระเพื่อการเกษตรครับนี่ ลงต้นไม้ไปเยอะเลยทั้งมะพร้าวมะกรูดมะนาวส้มโอ เป็นสวนเชิงเกษตรครับนี่ จัดเต็มรูปแบบ ตอนนี้ก็เริ่มลงต้นไม้เริ่มขุดสระ เริ่มวางแปลน ตอนนี้ ตอนนี้ก็ เป็นต้นมะพร้าว มาแล้วครับอีกสองคัน นะฮะ งานขุดตอเมื่อวานเลยครับเมื่อวาน วันนี้ก็ มางานขุดสระมั่ง ถมปากบ่อนี่นะครับ ไม่ไกล งานรถยังเป็นรถคลาสสิกครับ ไม่เน้นแต่งเน้นขนครับนี่เน้นขนขนดินอย่างเดียว นี่ฮะคันใหญ่ๆใส่เต็มๆครับนี่ เต็มบุ้งกีเลยครับ กระจกนี่ <laughs> เปิดประทุนเลยครับนี่กระจกหายครับแค่ แค่ว่ากระจกแตก ตอนนี้วิ่ง อยู่ที่ สามคัน สี่คัน แดดแรงๆครับนี่ งานขุดสระครับ เชิงเกษตรครับตอนนี้ก็ มีระบบทางน้ำมาช่วยก่อน แต่ยังแบบยังไม่เต็มรูปแบบครับแล้วก็มี โซลาร์เซลล์ฝั่งนู้นครับนะกำลังทำ รอดูครับรอดูตอนเสร็จครับว่าจะเป็น ยังไง จะทำเป็นแนว เกษตรท่องเที่ยวหรือ เกษตรพอเพียงครับต้องรอดูครับรอติดตาม แต่ผมว่าน่าจะเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวครับถ้าเติบโตมานี่ก็ สวยหรูเลยครับ ไอ้ฟ้าท้ายเลยนี่เสียแมวนี่ โอ้ เรามาดูอีกมุมหนึ่ง ดีกว่าครับนี่มันดูมุม ปากทางนี้ดีกว่า บังแดดให้โทรศัพท์ด้วย นี่ฮะราชาเม็ดเงินครับนี่ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปตีไก่ หญ้าขนไก่ครับหญ้าขนไก่ อืม ฮะมาห่างๆหน่อยครับอยู่ตรงนั้น ทางฝุ่นพอดีครับ มาดูมุมนี้ แคท นี่ฮะ ช่วงนี้ก็รับงานทุกวันครับนี่ มีงานตลอดครับ ที่ปากบ่อครับกับดินสวยๆไปเลย ข้างๆบริเวณนี้น้ำจะไม่ขาดครับเพราะว่าเป็นทางน้ำผ่าน เหมาะสำหรับทำ การเกษตรครับ ว่ามีน้ำ ไปครับแป๊บเดียวเต็มครับ อ่าเน้นขนครับเน้นขน ทีนี้ ไม่เน้นแต่งครับ มีแต่ไว้เก๋าเลยครับนี่ <laughs> มีแต่ ไว้ดึก <laughs> นี่ สงสัยดินเปียกครับนี่ถึงดินเปียกแล้ว ต้องสะบัดบุ้งกีหน่อยมันติด เราดูน้ำบริเวณขุดก่อนครับ ใกล้ๆริมน้ำ นะ ที่ผ่านมารับชมครับ ไงก็ถ้ามาก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้โชคดี ขอให้ธุรกิจธุรกิจรุ่งเรือง จัดไปกับอีกหนึ่งผลงานครับงานแคทขุดดินขุดสระเพื่อการเกษตร เมื่อวานไลฟ์สดแคทคันนี้นะครับ ไงก็ เข้าไปดูที่ Che Chef ได้ครับเมื่อวานขุดตอครับเมื่อวานขุดตอเจอมิ่มน้ำผึ้งน้ำมิ่ม หวานหวานหยดย้อย ไปแล้วครับอีกหนึ่งคัน ตักดีตักไว ตักสวย นี่ฮะทีม คันใหญ่จริงๆครับนี่ อยู่ใกล้ๆแล้ว เครื่องจักร ใหญ่ครับนี่เครื่องจักร หนัก ครูครับอีกสักครู่รอรถกำลังมาครับนี่โกยดินรอเลย เตรียมดินด่วนสวัสดีครับ <laughs> แกบอกว่ายังไม่ได้ไป จกแตก มาแล้วครับ เนี่ย เน้นเดิมๆครับ เยอะๆโอ้มีสะบัดสับคอด้วยบึ้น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  แหม เห็นอย่างนี้เล่นคอ <laughs> คันเร่ง ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยครับขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ Che Chef ครับไงก็อีกรอบครับไงก็ขอให้ร่ำให้รวยให้ธุรกิจรุ่งเรืองครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา วันนี้มาดูงานขุดด้วยกันครับ งานบ้านๆครับนี่งานขุดบ้านๆสระเพื่อการเกษตร ช่วงนี้ก็อยู่บ้านเหงาๆกันก็ มาดู Che Chef ได้ครับนี่ โอ้ คันนู้นเปิ้ลมาแต่ไกลเลยครับปูนปูนปูนหน่อย เท่กว่าเขาเนาะคันนี้ <laughs> ดูฝาท้ายก็ไม่ยอม แกใช้รถทีมคลาสสิกแกเลยโลกับเขาครับนี่ เสียแมวแกขับ แกว่าแกเท่กว่าเขาแล้วนะ <laughs> ไปครับเรียบร้อยเต็มแล้วครับใส่เต็มบุ้งกีเลย แป๊บเดียวก็จะเต็ม นี่แหละครับคันนี้แหละครับเขาว่าหล่อที่สุดในทีม เพราะว่าวิ่งอยู่สามคันมีแต่สายคลาสสิก <laughs> นี่ฮะแกใส่เดี๋ยวไปดูชุดแต่งแกก่อนครับนี่ชุดแต่งที่ว่าหล่อสุดในทีม นี่แกมีธงด้วยครับนี่ ธงชี้ไปด้านหน้า นี่ฮะแล้วก็สติ๊กเกอร์ครับ ซุ้มราชาเม็ดเงิน แมว ดูครับ เอกทอสซิ่งแหมสวยๆครับนี่ ก็หล่อสุดในทีมแล้วครับตอนนี้ มีหมวกมีแตร แต่ไม่รู้แตรใช้ได้ไหม ทดสอบ ดูหน่อยแกคุมหน้าคุมตาหน่อยโอ้เยี่ยมนะ สุดยอดครับ แตรใช้ได้ไหมนี่ <laughs> สีแมว นี่ฮะ ท่อก็ลั่นเหมือนกันครับคันนี้เห็นกลมๆน้อยๆนี่ก็ถ้าอยู่ในบ่อนี่ก็สะเทือนทุ่งเหมือนกันแหละครับ ลั่นจนไข่สั่น ซุ้ม ราชาเม็ดเงินครับนี่ นี่ฮะมา บรรทุกดินงานขุดสระเพื่อการเกษตร เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆครับนี่จะเห็นต้นไม้น้อยๆหลายๆต้นครับนี่ก็ใช้เป็นระบบน้ำหยด ตอนนี้ใช้ระบบน้ำหยดสู้แดดครับ อ่ะ รอรถทางนู้นสวนมากันครับ ทางวันเวครับ <laughs> ต้องมาทีละคันครับ โอ้ ฝาท้ายไม่มีระวังดินตกดิ ส่วนใหญ่จะเป็นสายคลาสสิกครับนี่เดิมเดิมไม่เน้นแต่งเน้นขนครับนี่ อันนี้ก็จัดมา ฟ้าโครงแดง สวัสดีชาวดินนี่ นี่ฮะเขาแกไปทางไหนเขาก็เห็น ไปครับนี่ สวัสดีชาวดิน ไอชิดนี่สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ยุคเก่าครับนี่เป็นจะเป็นสติ๊กเกอร์สิบล้อยุคเก่า เป็นบ้านกระท่อมนี่ครับ ชีวิตนี้เพื่อเธอ มาดูมุมนี้ครับ มุมนี้ก็รับแต่บรรทุกไม่เกินสิบแปดครับนี่ แหม สุดยอดครับทีมงานชาวดิน วันนี้มาวิ่ง ด้วยครับ รับชมครับ เหมือนเดิมครับ ขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา คุณที่มาเป็นกำลังใจให้ Che Chef ครับ ตอนนี้ก็พามาดูงานบ้านๆแหละครับ งาน ขุดใส่ดั้มขุดใส่ดั้มขุดใส่ดั้มครับนี่ นะฮะ เต็มอีกแล้วครับนี่ นะฮะ วิ่งกันอยู่ที่สามคันครับนี่วนไปวนมา ขุดสระก็น่าจะอีกหลายวันนะครับ อยู่สวนนี้ครับ เพราะว่า เฒ่าแก่แกรุยหนักคลิปนี้ก็น่าจะ ใกล้เวลาจะจบแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ศูนย์เกษตรกันครับนี่ตอนนี้ ก็จะขุดแนวนี้ก่อนครับแล้วลงต้นมะพร้าวแล้วข้างๆนี่ก็จะเป็น แซมมะม่วงครับมะม่วงกล้วยมะพร้าวน่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นู่นครับฝั่งนู้นก็ติดโซลาร์เซลล์กำลังเริ่มครับนี่ ก็จะมีประมาณสี่ สี่บ่อครับฝั่งนี้ ทางน้ำก็ รอดูครับ ก็ นี่ครับผมอยากทำแนวเกษตรแบบนี้ครับ อยากกินมะพร้าวก็ได้กินอยากกินมะกล้วยก็ได้กินครับตามฤดูกาล มีผลไม้มีอะไรครับนี่น้ำหยด ตอนนี้ใช้เป็นท่อ ก่อนครับถ้าใคร ท่านครับ คลิปนี้ต้องขออนุญาตจบเท่านี้ครับไงก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจและมารับชมช่อง Che Chef ครับ ก็เหมือนเดิมครับขอให้ร่ำขอให้รวย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ